สวัสดีค่ะพบกับนารถบ้านสมชายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มาอัปเดตราคาพิเศษให้กับคุณลูกค้าฟังนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยเป็น Toyota Vigo นะคะ สองจุดห้า ตัว E Prerunner เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ รถสวยรถดีต้องที่รถบ้านสมชายนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ โลโก้กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟคู่หน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ส่วนยางนะคะ ดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo นะคะ เป็นตัวยกสูงจากโรงงานนะคะ สำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ ยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Prerunner นะคะ เป็น VIGO CHAMP สองจุดห้า ตัว E นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อเลยนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีเบจนะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ รองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม แอร์เป็นแบบ manual นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับสบายมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะแคปด้านหลังนะคะ เปิดได้กว้างขวางด้วยค่ะสำหรับบริเวณห้องเครื่องคันนี้นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีสับต่อเครื่องแน่นอนจ้า Toyota VIGO CHAMP สองจุดห้า E Prerunner เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสี่ ราคาพิเศษเพียงแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวด งวดละประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ ยอดผ่อนนี้รวมค่าประกันภัย ค่าโอน ค่าจัด ค่าดำเนินการให้กับคุณลูกค้าแล้ว ช่องทางการติดต่อนะคะ ติดต่อได้ที่เพจรถบ้านสมชายมีนบุรีกทม หรือว่าจะเป็นไลน์แอดของรถบ้านสมชาย เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ